ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องฟักไข่ครับ นี่ ตัวนี้จะฟักไข่ นี่ ตัวนี้ก็ทำส่งอยู่นะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ตัวนี้มีอุณหภูมิปรับให้ ตัวนี้ก็ 1,290 บาทครับ ตัวละ 1,290 บาท ตัวนี้จะเป็นตัวทดลอง ตัวนั้นก็จะเป็นตัวทำขายนะครับ ตัวนั้น ตัวนี้ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกอุณหภูมิ ถ้าเราเปิดข้างในนะครับ เปิดมาข้างในก็จะมีไฟวงจรลม เพื่อที่จะทำให้ไข่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเช็คอุณหภูมิ ตัดอุณหภูมินะครับ ให้มันคงที่สำหรับการฟักไข่นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเพาะพันธุ์ลูกเป็ดที่ออกจากเครื่องฟักไข่ ที่เรามีทำจำหน่ายอยู่นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นตัวอ่อนมาก็จะเอามาลงตัวนี้ให้มันแข็งแรงนะครับ จากนั้นให้มันโตกว่านี้เราค่อยเอาออกจากคอกตัวนี้เพื่อจะให้แม่มันนะครับ ตัวที่นี่ก็รออยู่ ส่วนในนี้ก็จะมีลูกกระทาลงเรือมาครับ